ปืนให้ผมทุกคนด้วย
ห้านาทีสุดท้ายนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เขา
ถ่ายรูปแต่ละคนนี่สัมภาษณ์พี่เคนสัมภาษณ์พี่เคนดู
เฮ้ยถ้าเราถ้าเราเฮ้ยอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยระวัง
แบงค์ถ่ายถ่ายคะแนนนะแบงค์
ควรสมาธิเพื่อน
โอ้โห พี่หวังโคตรเหนือไอ้เฮียโอ้โห
ไอ้เหี้ยกูกดเอ็มบอกทำไมดีวะ
ไอ้เฮียมึง
ร้องไห้อะงานเนี้ย
ร้องไห้เลย
แบงค์คุ้มไหมที่มึงเจอกูวันนี้
ถ่ายถ่ายไว้ถ่ายตรงห้าเก้ากับห้าสามไว้ห้าเก้า
ห้าเก้าต่อแปดสิบสี่ครับ
ห้าเก้าต่อ
ห้องเอได้ห้าเก้า
ห้องเกห้องเอได้หกเอ็ดแล้ว
โอ้
ต่อแปดสิบสี่คะแนนของห้องบีเรา
เปิดเปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องเอเริ่มถี่แล้วเว้ย
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยห้องห้องเอมันเริ่มเริ่มบุกขึ้นมาแล้วมึงยัดระเบิดเข้ารูรูฐานเกิดมันอะ
รับทราบ
อันเนี้ย
แล้วระเบิดเข้าเข้าเข้าฐานเกิดเลย
นี่ครับพี่หวังใช้คิดทั้งเกมเลยใช่ไหม
ไอ้เหี้ยห้องเอมันใช้แผนฆ่าตัวตายแล้ว
โคตรโคตรยอดอะหวัง
อย่าอย่าอย่ามาดูแทนข้างนี้จะได้ไม่เห็นเป็นหัวดูอยู่มือการคิว
ดูพี่หวังดูพี่หวังอย่าดูกูเจาะไอ้พวกสวะเข้าไป โอ้ยเหี้ยอะ
โอ้ยตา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 ย
อ๋อผม
แปดแปดหกหกยี่สอง
เฮ้ยมึงอะเวลามึงเข้าถึงมึงต้องปาระเบิดเข้ามาตรงนี้เว้ยเพราะมันจะเกิดตรงนั้นแล้วมันจะรวมตัวแบบแลกกันอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่หมด
ไม่เอาไม่เอาคิวพยายามคิวได้
ซูเปอร์ซูเปอร์อยู่เรือไฟขวา
ยี่สิบตัวแล้วเว้ย
ซูเปอร์รถไฟขวาซูเปอร์ตายแล้วไอเลี้ยงขอบใจ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยทุบเลย
ไม่ฟกไม่ฟกเมื่อกี้ระเบิดทีนึงระเบิดเปิด
กูว่าเวลาไม่หมดว่ะ กูว่าแม่งร้อยยี่สิบก่อนเวลาหมด
งั้นก็สวยดิ
อัดแม่ง
หัวแตกไปไอ้พวกสวะ
เฮ้ยหัวไม่แตกว่ะเมื่อกี้เฮ้ยจะร้อยแล้วคิวคิวจะร้อยแล้วลูกแค่นิดเดียวอีกนิดเดียวถ้าเราเล่นแบบนี้คือจบเลย
จบเลย
ก็เจาะเลย
นอน วันนี้สบายอ่ะพรุ่งนี้แดกเด็ก
วันนี้ พรุ่งนี้แดกเบรกมาเลิน
เฮ้ยมาเลย
ไปรอดอก็ขึ้นรถก่อนเนี่ย
มันว่าไง
เฮ้ยนำแล้วนำแล้ว
ไหนรอดอพวกมึงก็ขึ้นรถก่อนเลย
ทรง
เต็มที่
ถ่ายได้ถ่ายได้
ซูเปอร์ปลด
เฮ้ยมันร้อยยี่สิบเว้ยมันร้อยยี่สิบ
ซูเปอร์ธงขาวแล้ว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 
ซุปเปอร์ซุปเปอร์ซีซีแล้ว
ทุกคนเหลือเหลืออีกสิบเก้าคิวเหลืออีกสิบเก้าคิว
เล่นให้จบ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 
เหลืออีกสิบเก้าคิว
บุกเข้าไป บุกเข้าไป
เขาดาวสู่ชัยชนะครับ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวมันกลับนะ
เหลืออีกสิบเก้าคิวอีกสิบเก้าคิว
เจาะเข้าไปอย่าหยุด
อยู่โรงเรียนกลับบ้านเก็บของอยู่
เหลืออีกสิบหกคิวเหลืออีกสิบหกคิว
โอเคเร็ว
เจาะเข้าไปเคนโอกาชิยิงเข้าไปอย่าหยุด
เฮ้ยมดเจอกันไหม
ยิงเข้าไป
โอ้ยนิดเดียวเอง
ยิงมายิงเข้าไป
อุ้ยยัดระเบิดเข้าไป
ตามนี้หน่อยสามนาที
ไม่ใช่อะไรพี่กูตามแล้วเจ้าของร้านต้องตามด้วย
อย่าอย่าตาม หมดแล้ว
เยี่ยเหมือนเขาดาวเลยวะ
ช่วงนี้เราที่บ่อยอยู่เลย
โทกาชิยิงเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี้ยเสร็จเดี๋ยวไปร้องกันที่ห้องที่ร้าน
แน่นอนจ้ะ
มาเกียน
เรื่องล้อนี่ชอบ
เฮ้ยเฮ้ย
รถทุกคนน้อยกว่าด้วย
เยดโด
แม่งเปิดโปรแล้ววะ
ใกล้ความจริงแล้วอะ
ร้อยยี่สิบได้ฝากด้วยโอ้อี
ร้อยยี่สิบแล้วเอ้ยมึงมึงมึงอย่าเพิ่งประมาท
เก่งแล้วไงไอ้เหี้ย
เนี่ยมาผมโบยิงเนี่ยมันเข้า
มึงอย่าเพิ่งประมาทมึงอย่าเพิ่งประมาท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซุปเปอร์ในกล้อง
ใช่ไหมผมหน่อย
มึงมึงอย่าเพิ่งประมาทมึงอย่าเพิ่งประมาท
จะมีมาผมเหรอ
เหลืออีกสิบเอ็ดคิวฝากหน่อย
พี่หวังเทพกู
เทียบกูว่า
มาเคนพอเคนอย่าบ้า
ฮะ
เคนเคน
ทำไมว่าระเบิดทองมันโกงเหรอ
อัดเข้าไป
เฮ้ย
ระเบิดทองมันโกงเหรอระเบิดทองมันโหดเหรอวะ
สิบห้าสิบห้า
มันแค่มีสี่ลูกเลยไหมเหรอ
มันแค่เยอะเว้ย
มันมันเบากว่าป่ะหรือเท่ากัน
อ้าวได้เท่ากูแล้วเหรออ้าวเกินกูแล้ว
เยดโด พี่ไดมีชอปเปอร์
พี่ใด
อีกห้าคิวเองเพื่อน
เฮ้ย
บุกเข้าไป อย่าหยุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้เป็นนาทีสำคัญของโลกเลยนะเว้ย
เคนบุกเข้าไป
เฮ้ย
ใครจะตะ
เฮ้ยจะชนะแล้วแบงค์
นาทีสำคัญของโลก
เคนบุกเข้าไป
เฮ้ย อีกสองตัว อีกสองตัว อีกสองตัว
อีกสองตัวไหนกลาดเข้าไป
อย่าจะมี
กูขอปีดใครก็ได้
อย่าก็มีนาทีข้ามปีครับ
ได้จบได้
จบเลยจบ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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูขอจบกูขอจบ
จบจบ เฮ้ย
กูไม่ให้ กูจะจบ
กูกูจบกูจบกูจบ
บุกเข้าไป
เฮ้ยจบจบ
เฮ้ยไม่จบวะ
อีกคิวเดียว
คิวเดียว กูขอกูกูขอ
เอาไก่มาตรงนี้เอา
อ้าวเย้
เย็ด
blank สักทีเด้
จ่ายตังค์แบงค์จ่ายตังค์ด้วย
เฮ้ยจ่ายตังค์ไหมจ่ายตังค์
เข้าสู่โหมดเยาะเย้ย
แบงค์
ฮะ